Coming home, I'm coming home. Tell the world I'm coming home. Let the rain wash away.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ เข้าสู่รายการ Lady Wow
Lady ว้าวเพราะความสาวจะไม่ไปจากคุณแน่นอนค่ะ
ค่ะ ทิพย์จ๋าแหมไม่ได้เจอกันนาน รู้สึกว่าสวยขึ้นนะจ๊ะ
เออ โอ้ยแน่นอน
อ่า
ดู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 ผิว <laughs> อ่า
ดูแบบว่าทั้งหน้าอกหน้าใจทุกสิ่งทุกอย่างเรือนร่างของนางนี่รู้สึกว่าขาวขึ้นกระจ่างขึ้นคือต้องบอกว่าทิพย์เนี่ยเขาไม่ใช่คนไม่ใช่คนขาวเท่าไหร่หรอก
ถูกต้อง ใช
แต่เขาเป็นคนผิวสองสีคือผิวสีแทนใช่ไหม
่ ใช่ถูกต้องค่ะแต่ว่าเขามีความใสอยู่ไงเชอรี่เออ
อ่าแต่ก็ อ่าใช่คือเขาบอกงี้ค่ะคุณผู้ชมขาผู้หญิงเนี่ยนะ ไม่ว่าจะดำหรือจะขาว หรือว่าจะผิวสองสีผิวคล้ำผิวแทนอะไรอย่างงี้ก็ตาม แต่สิ่งที่ทุกคนอยากได้โดยเฉพาะสาวๆหลายคนอยากได้นี่ก็คือความใสความกระจ่างนั่นเองอืม
อ่า ถูกต้องค่ะความใสและความกระจ่างนะคะ ถ้าเกิดใครมีเนี่ยย่อมได้เปรียบกับคนอื่นแน่นอน
ถูกต้องค่ะ
นะผู้หญิงมีประจำเดือนโอ้โหย
ปัญหาเยอะ
โอ้ยปัญหาเยอะมาก
มีประจำเดือนอย่างเดียวไม่ค่อยเท่าไหร่นะปัญหาจากการมีประจำเดือนอีกก็คือในเรื่องของแบบโอ้โหปวดท้องมาก
อ่ะ ถูก ปวดท้องนะเออบางบางค่นนะเชอรี่อ่ะอย่างทิพย์อย่างเงี้ยเมื่อก่อนน้ำท่วมนะ
ใช อ่า ค่ะ ค่ะ
นะคะ ประจำเดือนยังไม่มานะมาอีกทีเดือนกุมภาป้าปาไปสี่เดือน
อ๋อ ก็มาแบบบางคนเขามาแบบนานๆมาที ไม่พอนะ
ใช่
บางคนมาแบบกระปิดกระปอย
อ่า โอ้โห
สี่เดือนห้าเดือนมาทีและที่สำคัญพอมันมาเนี่ยมันมามากมันมาเกินแบบเขาเรียกว่าอะไรมาผิดปกติมนุษย์มนาคนเราอะนะแต่ที่สำคัญเนี่ยพอมาแล้ว
เออ เออ ใช่ใช่
โอ้โห ปวดท้องท้องป่อง
เออ ใช่
นอกจากนั้นไม่พอใช่
ท้องจะแบบ คือท้องน้อยของคนเราเนี่ยนะจากปกติแล้วเนี่ยมันจะแบนราบแต่พอเวลาประจำเดือนมาอุ้ยมันบวมๆอ่ะมันป่องๆออกมา
อ่า อ่าใช่ อืม ใช่
ใส่เสื้อผ้าอะไรก็ไม่สวยแน่นอน
ใช่ และที่สำคัญในเรื่องของอารมณ์ด้วย
ใช
อารม่ณ์ของเราแปรปรวนมาก การรับประทานอาหารหรือว่าพฤติกรรมในการใช้ชีวิตของเราเนี่ยจะต้องเปลี่ยนไปด้วยนะคะเพราะว่า
อืม อืมใช่ค่ะ
เขาบอกว่าอะไรบอกว่าผู้หญิงเนี่ยเวลามีประจำเดือนเนี่ยเขาก็จะเหมือนคล้ายๆ
อืม
ลักษณะกับว่ามีความต้องการในการที่อยากอาหารเนี่ยเพิ่มมากขึ้น อยากจะทานของที่แบบเปรี้ยวรสชาติที่จัดจ้านมากขึ้นเหมือนคนท้องไง
ใช่ อ่าใช่ใช่
อ่าไอ้เรื่องนั้นจริง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะคุณผู้หญิงหลายๆคนที่ในช่วงของวัยวัยทองใช่ไหมวัยใกล้หมดประจำเดือนเนี่ยก็จะมีปัญหาต่างๆตามมาในเรื่องของอารมณ์เช่นเดียวกันนะคะ
อืม ใช่ อารมณ์ฮอร์โมนต่างๆนะคะคือจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะคะผู้หญิงที่กำลังจะมีประจำเดือนก็เหมือนกันนะคะถ้าหากคุณมีปัญหาอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นอาการปวดท้องปวดซ้ำซากปวดอยู่นั่นแหละปวดร้าวไปถึงหลังเลยนะคะหรือว่ามีปัญหาเรื่องนะคะเอ่อมดลูกนะคะมดลูกเนี่ยนะคะคือ
อ่า ใช่ อืม ถูกต้อง ค่ะ อ่า ค่ะ อืม หย่อนยานใช่ไหมอ่าแหมบางคนหย่อนยานไม่พอไปทำ repair นะจ๊ะ
ถูกต้องเชอรี่ เออ <laughs>
เออบางคนนี่จะแบบฉันยอมลงทุน
เฮ้ยทรมานนะ
เจ็บมาก
เอ
คือเราไม่เคยนะ
อ
เราไม่เคย
เออเออ
เพราะเรามีตัวช่วยที่ดี แต่คนรอบข้างของเราเนี่ยเขาไปทำ
<laughs>
repair มาเจ็บตัวด้วย
อ่า
เสียเงินเยอะแยะมากมายด้วย
ค่ะ
โดยเฉพาะในเรื่องของเสี่ยงต่อการเกิดโรคภัยต่างๆ
ค่ะ
ก็เยอะด้วยนะจ๊ะ
ใช่ค่ะและที่สำคัญเวลาคุณปัสสาวะนะคะคุณนะคะกั้นปัสสาวะอยู่หรือเปล่าบางคนเนี่ยปัสสาวะกระปิบกระปอยเดี๋ยวจะเป็นอย่างไรนั้นนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันในช่วงหน้าดีกว่าอืม
อืม อ่า ค่ะ อืม ใช่ เดี๋ยวเบรกหน้าจะมีเรื่องราวดีๆ อ่ะ เดี๋ยวตอนนี้พักสักครู่ค่ะ
ค่ะ
Coming home, I'm coming home.
Tell the world I'm coming home. Let the rain wash away all
กลับมาในช่วง Lady Update นะคะสำหรับในช่วงนี้เนี่ยเรามีอะไรดีๆมาอัปเดตสำหรับคุณผู้ชมกันด้วย
ค่ะ อืม ต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวที่คือคือใครที่พลาดช่วงนี้ต้องแบบว่า
อ่า ค่ะ
คือน่าเสียดายมากนะ
ตกเทรนด์สุดๆอ่า
เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าอาจจะเกิดแบบว่าความเสี่ยงที่จะไปหยิบจับผลิตภัณฑ์ที่อาจจะแบบคือเจอเป็นของปลอมก็ได้อะไรอย่างงี้ไง
เออ
เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้นะคะคุณผู้ชมขาในช่วง
อ่า
Lady Update ของเราวันนี้เนี่ยเรานะคะจะมาอัปเดตในเรื่องของผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะในเรื่องของนี่เลย
อืม
วางอยู่ข้างหน้าของเรานี่เลยแล้วเขาก็บอกว่าอ่ะในเรื่องของลงหนังสือพิมพ์ด้วย
เอาลงหนังสือพิมพ์ก่อนเลยแล้วกันอ่า
อืมลงหนังสือพิมพ์ก่อนอะไทยรัฐนะคะจะมาอัปเดตกันเลยนะคะ ในส่วนของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเขาลงเรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะในเรื่องของ Sun Clara
ใช
อ่าผลิตภัณฑ์ซันคลาร่า
่ นะคะ Sun Clara นะคะคือต้องบอกคุณผู้ชมว่าเราได้มีการเปลี่ยนนะคะรูปโฉมใหม่แล้วเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าอันเก่าเนี้ยนะคะคือ
อืม ใช่
Sun Clara เขามียอดขายที่ดีมากจน่ได้เกิดการปลอมแปลงกันขึ้นมาเยอะสุดๆใช
อืม ใช เพราะว่ามันมีช่องโหว่ไงทิพย์พอ่เวลามันมีช่องโหว่เนี่ย คือบางทีบ้านเราเนี่ยคือน้องๆจีนเลยนะ
อ่า
เลียนแบบเก่งปลอมแปลงเก่ง เลียนแบบเก่งที่สุด
<laughs> เออ อันดับที่สองของโลกเลยใช่ไหม
ต้องบอกว่า ใช่อันดับที่สองของโลกน้องๆจีนเลยล่ะจะบอกให้เพราะฉะนั้นแล้วมันมีช่องโหว่พอมีช่องโหว่เนี่ย
<laughs> อ่า ค่ะ
บางคนก็จะฉวยหยิบฉวยโอกาสจากตรงนี้ไงไปทำมาหากิน
อ่า
ตัวนี้ตัวที่ทิพย์อยู่ถืออยู่ในโฉมเก่านะคะสีเขาจะออกเป็นแบบว่าสีแบบ
อ่าอันเก่า ม่วงม่วงแดงแดงเออม่วงม่วงแดงแดง
ม่วงอ่าม่วงๆแดงๆถูกแล้วก็จะมีพรีเซนตงเซนเตอร์เนี่ยนะ ก็จะเหมือนแบบว่าใส่ใส่ชุดแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก
ชุด็ ชุดนักร้องอ่ะ
อ่าชุดนักร้องเออถูกถูกชุดนักร้อง
เออ
<laughs> เออก็ก็ผลิตภัณฑ์ของเขาก็นี่เลยนะคะ
<laughs> อ่า
แบบที่ทิพย์ถือนี่คือโฉมเก่านะคะ
ค่ะ อ่าอันนี้คือโฉมเก่านะ
แต่โฉมใหม่ที่เปิดตัวไปเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมาคุณผู้ชมขานี่เลยทัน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 
ค่ะ แค่
เออนี่แหละโฉมใหม่อ่ะกล้องจับมาเลยดีกว่าโฉมใหม่คือตัวนี้นะจ๊ะนี
อ่ะ อ่า อ่ะการสัง่เกตการสังเกตการสังเกต
อ่ะการสังเกต Sun Clara เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกันเลยดีกว่า
เออ
อันนี้มันชื่อว่าอะไรนะอ่ะไม่ต้องบอกชื่อก็ได้อ่ะอันนี้ต้องบอกว่าเป็นโฉมเก่าดีกว่า
อ่า อ่า
อันนี้เป็นโฉมใหม่วิธีการสังเกตก็คือในเรื่องของนี่เลยตัวผู้หญิงที่ยืนอยู่หน้ากล่องนะคะ
ค่ะ อ่า ก็คือตรงนี้อ่า
อ่า ทิปสังเกตดูดีๆสังเกตดูเรื่องชุดสิ มันจะเป็นยังไงอะให้ถ่าย
อ่า ถ้าถ้าเกิดเราขยับซ้ายนิดนึงขวานิดอ่าจะเกิดเป็นภาพสามมิติ
อ่าเดี๋ยวซ้ายนี่อ่าเห็นไหม ใช่
แล้วตัวเอ่อคือผู้หญิงคนนี้ก็จะเป็นภาพที่นูนขึ้นมาและตั่วหนังสือนะคะที่พิมพ์ว่า
อ่า ใช
Sun Clara เนี่ยก็จะเป็นตัวหนังสือที่พิมพ์แบบนูน
อืม ถูกต้องค่ะ
อ่า จึงยากต่อการปลอมแปลงนะคะ
ใช่ เพราะฉะนั้นแล้วใครที่นะคะกำลังมองหาผลิตภัณฑ์ดีๆอย่าง
อืม
Sun Clara เพื่อเรียกได้ว่าเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ช่วยในเรื่องของสาวๆหลายคนนะคะ ในเรื่องของระบบภายในต่างๆด้วยใช่ไหมแล้วก็ในเรื่องต่างๆที่ผู้หญิงมีปัญหาหรือว่าจะเจอกันอยู่เนี่ยนะคะ
ค่ะ อ่า
ก็หายห่วงได้เลย
เออ
เพราะว่าเรามีซันคลาร่าตัวนี้อยู่แต่ถ้าใครไปเจอตามตลาด
ใช่ ค่ะ
ตอนเย็นที่บอกว่าทิพย์จะไปเดินแบบว่าแถวไหนนะตลาดนัดอย่างนี้หรอถ้าทิพย์ไปเจอเนี่ยนะ
เออตลาดนะตลาด
ต้องบอกเลยว่าใครที่ไปเจอตัวนี้
<laughs> เออ
อาจจะไม่มีนะอาจจะยังไม่เจอไม่เจออย่างแน่นอนเลยแต่ถ้าเดินไปเจอตัวนี้
อ่า อ่าไม่มีไม่มีไม่มีอ่า ใช่แต่ตัวเนี้ย อ่า
ถูกป่ะทิพย์
อันเนี้ยของปลอมแน่นอนนะคะ
คือคือมัน มันไม่ใช่ว่าของปลอมโดยตรงนะ อาจจะมีแบบสุ่มเสี่ยงไง อาจจะเจอของปลอมอ่า
เออ ถูกต้องนะคะ ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าแม้สุขภาพของเราทั้งทีเราก็ต้องหาอะไรที่มันมีประโยชน์เนี่ยให้กับตัวเราด้วยเขาบอกว่าตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมเนี่ยโฉมเก่าไม่มีแล้วนะ
อืม ใช่แล้วค่ะ ค่ะ ใช่เพราะเขาเปิดตัวไง เขาเปิดตัววันที่หนึ่งพฤษภาคมอ่ะเดี๋ยวช่วยจับ
อ่า อ่าอ่าจับหน่อยอ่านี่เลย นี่ค่ะเลขที่อย.เขามีชี้
อ่ะเดี๋ยวให้กล้องจับมาด้วยดีกว่า
ชี้แจงชัดเจนมากนะคะ
ใช่
แล้วเขาบอกชื่อผู้บริษัทผู้ผลิตด้วยนะคะ
อ่า ใช่ค่ะ
แล้วก็บอกว่าในขณะนี้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
อ่า
Sun Clara ของเรานะคะ มีของปลอมเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวจึงได้มีการปรับเปลี่ยนนะคะ
อืม
รูปโฉมใหม่ออกมา
ค่ะ
เพราะว่าทางบริษัทเนี่ยเขาเป็นห่วงความปลอดภัยของผู้บริโภค
อื ม
กลัวนะคะว่าผู้บริโภคเนี่ยไปซื้อของปลอมมาทานแล้วสุขภาพ่
ใช
แย่ลงนะคะ
ค่ะ ถูกต้อง
ก็ไม่รู้ด้วยว่าตัวเองกินอะไรไปนะคะ
อืม
อ่ะเขามีหมดเลยนะคะ แล้วเขายังเตือนด้วย
อ่า
ระวังของลอกเลียนแบบเออนะ
ลอกเลียนแบบเออ Sun Clara ไอ้ Sun Clara Sun Clara ของแท้นะคะ
เออ
ให้สังเกตที่เลขอย.เท่านั้นนะคะนี่แหละเป็นความปลอดภัยที่ทางบริษัทของเรานะคะ
อืม
ในสอง Sun Clara เนี่ยเขามีความปรารถนาดีต่อผู้บริโภคนั่นเองนะคะอ่ะ
อืม อ่าใช่นะคะ อ่ะ อันนี้เปลี่ยนไปแล้วนะคะคุณผู้ชม
ก็
เปลี่ยนโฉมใหม่แล้ว
ใช่ก็ในรูปแบบของกล่องบรรจุภัณฑ์ใหม่ของเรานะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าข้างในนี่นะมีสองแคปซูล
อืม
เอ้ยไม่ใช่มีสองแผง
อืม
ต้องบอกมีสองแผงแผงนึงเนี่ยจะมีสิบห้าเม็ด
อ่ามาแสงอ่า
ก็ข้างในก็จะมีสองแผงก็สามสิบเม็ดเหมือนเดิม
อ่า สามสิบเมตรกันอ่าหนึ่งเดือน
ก็คือสูตรเดิมแหละทิปช่วยในเรื่องของปัญหาของผู้หญิงเหมือนเดิมแต่ที่สำคัญเปลี่ยนรูปโฉมใหม่เท่านั้นเองอ่า
ค่ะอ่า ค่ะ ใช่แล้วนะคะแต่ว่าสรรพคุณเนี่ยเต็มเม็ดเต็มหน่วยจริงๆนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าปัญหาที่คุณผู้หญิงหลายๆคนเจอมาละสิเชอรี่
อืม
ไม่ว่าจะเป็นตกขาวเยอะตกขาวเป็นสีเหลืองออกเขียวๆวิน่ากลัว
ใช่ ตกไข่อย่างเดียวไม่พอนะจ๊ะมีกลิ่นด้วยนะจ๊ะกลิ่นสาบสมสาบสาวเยอะแยะมากมาย
เออ โอ้ยอันนี้น่ากลัว <laughs>
โอ้ยฟังแล้วก็แบบว่ารู้สึกเขินจังเลย
เครียดวะเออ
ไม่เขินนะ เราเป็นผู้หญิงแล้วแบบถ้าเรามีแบบนั้นเนี่ยนึกออกว่ามันเสียบุคลิกนะทิพย์
เออ ไม่มีความมั่นใจเลยแหละเชอรี่
ถูกต้อง แต่เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเบรกหน้านี่นะ
อ่ะ
เราจะมาตอกย้ำความฮอตความแรงจากผู้ที่ใช้จริงกันด้วยนะ
อืม ค่ะ
อ่าว่าจะเป็นยังไงนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยวเบรกหน้าเรากลับมาค่ะ
Good, they wanna see if it's true.
เพื่อนๆ หลาย ๆ คนทักว่าทำไมซันถึงดูดีขึ้น คำตอบเดียวของซันคือ Sun Clara กล่องนี้ค่ะ Sun Clara สมุนไพรแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ทานแล้วหน้าใส ผิวพรรณขาวขึ้น ช่วยปรับฮอร์โมนกระชับภายใน ปรับสมดุลของร่างกาย ทานแล้วนะคะทำให้รูปร่างฟิตบนฟิตล่าง ทำให้ซันสวยขึ้น และรูปร่างดีขึ้นอย่างนี้ไงคะ Sun Clara ของแท้โฉมใหม่ กล่องสีส้มสดใสใช้ไรกว่าเดิม ต้องมีน้องซันเป็นพรีเซนเตอร์เท่านั้นนะคะ ของแท้ต้องผลิตจากบริษัท Natural Herb Industry จำกัด หมายเลข อย. หนึ่ง สาม หนึ่ง ศูนย์ หก เก้า ห้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ห้า ข้อสุดท้าย ลายน้ำที่อยู่บนกล่องต้องมีมาตรฐาน จี เอ็ม พี และเครื่องหมายฮาลาลรับรองคุณภาพด้วยค่ะ ต้อนรับแพ็กเกจใหม่สีส้มสดใสค่ะ จากปกติ สอง กล่องในราคา ส สองพันสองร้อย แต่ตอนนี้นะคะ ให้ไปเลยค่ะ สอง กล่องในราคา หนึ่งพันสามร้อย บาทเท่านั้นค่ะ โทรเข้ามานะคะ ห้าสิบ สายเท่านั้นนะคะ ภายในรายการนี้ค่ะ เพื่อรูปร่างและสุขภาพที่ดีของคุณ อย่าลืม Sun Clara กล่องนี้นะคะ Sun Confirm ค่ะ
Coming home, I'm coming home. Tell the world I'm coming home. Let the
กลับมาในช่วงโอ้โหเลดี้ค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับในช่วงนี้แน่นอนค่ะอย่างที่ทิพย์และเชอรี่ได้บอกไปนะคะว่าเราเนี่ยมีแขกรับเชิญค่ะผู้ที่มีประสบการณ์ในการเจอเจอปัญหาเยอะแยะมากมายของคุณผู้หญิงนะคะแต่จะเป็นใครนั้นนะคะเราไปพบกับแขกรับเชิญของเราก่อนเลยแล้วกันนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แหมจะบอกว่าเจอแขกรับเชิญวันนี้แล้ว
เออ
อยากเดินออกจากนอกรายการไปเลยค่ะ
ทำไมคะ
เพราะว่าน้องสวยมากน้องเด้งมากคืออย่างนี้คืออยากให้คุณผู้ชมเนี่ยนะเห็นตัวจริง
เออ อ่ะ
อยากให้เห็นผิวจริง ๆอยากให้เห็นความส่วยสดใสของน้องจริง
ใช
ๆแต่ก่อนอื่นเนี่ยให้น้องแนะนำตัวเลยดีกว่า
ใช่
เป็นใครมาจากไหนจ๊ะ
อ่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อปันปันนะคะ ปานว่าชัยทัศน์ค่ะ ตอนนี้ก็ทำงานเป็นพริตตี้ค่ะ
โอ้อุ๊ย
อืมน้อง
อ่า
เขาบอกว่าอาชีพนี้นี่แบบผิวพรรณหรือว่าเรื่องสุขภาพนี่ต้องสำคัญมาก
เป็นพริตตี้ ถูก
ใช่
ใช
เลยนะ
สำคัญมากๆเลย
เอ่อ
โอ้ยแซวมาใหญ่เลยเห็นป้า
เข้าไป
เออตบให้ได้ป้า
<laughs>
เออเขาบอกว่านอกจากจะหน้าตาสวยไม่พอนะคะ
เออ ค่ะ
ในเรื่องของรูปร่าง
อืม
ใช่
สัดส่วนและผิวพรรณก็อย่างที่ทิพย์บอกว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นมากโดยเฉพาะ
ค่ะ จำเป็น
สาวๆพริตตี้หลายคนนะเพราะว่า
ใช่
ใช่ค่ะ
บางทีนะ คืออย่างที่บอกไปว่าเขาเรียกว่าอะไรอะคือน้องใหม่มันเกิดขึ้นมาเรื่อยๆไงอ่
ใช่
เออ
ต้องบอกว่าวงการนี้เนี่ยคือมีน้องใหม่เกิดขึ้นเรื่อยๆเลย
า ค่ะ
แล้วแบบว่าการที่เราจะได้งานอ่าเรียกว่า
อืม ค่ะ
casting งานมาได้นั้นก็ต้องแบบว่า
อืม
ใช้ความสามารถแล้วก็รูปร่างหน้าตาเราต้อง
อืม ใช่ค่ะ
อ่า
ดูแลเป็นพิเศษเลยค่ะ
อืม
เออนะคะ โดยเฉพาะนะคะเรื่องของรูปร่าง
อ่า
ใช
นี่เลยเวลาผู้หญิงเนี่ยพี่อยากจะรู้มากเลยนะเวลาผู้หญิงเนี่ยเขาจะเป็น
่
อ่ะ
ประจำเดือนเนี่ยตัวเขาจะบวมไหมโดยเฉพาะเรื่องหน้าท้อง
อืม
ใช่ค่ะปันก็เคยประสบปัญหานี้
อืม
มีการตัวบวมเวลาเป็นประจำเดือนแล้วก็เรื่องราวเกี่ยวกับภายในเนี่ยก็คือจะประจำเดือนกระปิดกระ
อืม
อ่า
ปอยมาไม่ปกติบางทีสองเดือนมาครั้งหนึ่งบางทีเดือนหนึ่งมาสามครั้ง
ค่ะ
โอ้
อ๋อไม่ไม่แต่แต่แต่
อา
เฮ้ย
จริงๆ
แต่จริงๆแล้วคือเรามองภายนอกเนี่ยนะศีรษะจะหลบปลายเท้าเนี่ยน้องเขาเป็นคน
เออเออ
perfect นะเป็นคนที่เหมือนมองด้วยตาเปล่าแล้วรู้สึกว่าแบบอุ้ยไม่เห็นจะมีปัญหาอะไรเลย
ใช่ใช่
ขาวก็ขาวเห็นปะแล้วก็สวยด้วยผิวพรรณรูปร่างดีใช่แต่ใครจะรู้เรื่อง
เออ เออเออ รูปร่างก็ดีเออ
ใช่
ภายในถูกไหม
ใช่ค่ะเรื่อง
อืม
อืม
อย่างนี้คือภายภายนอกเราดูอะเราไม่รู้หรอกบางทีเราไปแบบไป
ค่ะ
cast งานแล้วก็แบบเราก็รู้สึกแบบราศีเราไม่ไม่เท่าเขาอะเราเราจะรู้สึกเลยค่ะเดินเข้าไปแบบว่า
อ่า อ่า
ทำไมฉันแบบหมองๆอะไรอย่างงี้หรือว่าบางที
อื ม
เออ
เกี่ยวกับเรื่องการปวดประจำเดือนนี่ก็
เออ
ค่ะ
เป็นปัญหาหนักเหมือนกัน เพราะ
ค่ะ
อา
ว่าอย่างเราเนี่ยทำงานแล้วเราจะรู้เลยว่างานเราจะแบบมันไม่ได้เป็นเวลาที่แบบมีตารางทุกวันเป็นแบบ
อืม
อืม
ค่ะ
เหมือนเดือนทั่วไปเป็นเดือนทั่วไป
อืม
ค่ะ
แบบบางทีแบบเราก็พลาดการแคสงานเพราะแบบปวดประจำเดือนเพราะว่าปวดหนักมากบางทีต้องเข้าโรงพยาบาลเลยเพราะว่า
อืม อ๋อ
อุ้ย
เป็นไข้ใช
อุ๊ย อันตรายเลย่นะอย่างงั้น
เอ้ย
ใช่เป็น
น่ะถึงขั้นแบบ
ใช
ไข้
เข้าโรงหมอขนาด
่
เป็น
นั้นน่ะ
เออลงหมอ
ไข้ ไม่สามารถจะแบบมีแบบเดินไปไหนไปออกไปข้างนอกอย่างนี้ไม่ได้เลย
เออ อื ม ก็คือปัญหาในส่วนของน้องปันปันก็คือในเรื่องของระบบประจำเดือนใช่
อ่าอ่า
ใช
ไหมเห็นบอกว่า
ใช่ใช่
่
เมื่อสักครู่นี้เห็นบอกว่านานๆมาทีกี่เดือนนะ
ใช่ สามเดือนสี่เดือนแต่
สามเดือนสี่เดือนมา
โอ้โ
บางทีมัน
ที
ห
มาแล้วเหมือนมันอั้นไงคะมันอั้นแล้วแบบว่า
อ๋อมัน ออกมาเยอะ
ใช่เดือนหนึ่งก็แบบมาสามครั้งสองสามครั้งบางทีแบบแล้วมากระปิดกระปอยมาแล้วเว้นห้าวันหกวันเอามาอีกแล้วตายแล้วทำไมเนี่ย
อ๋อ โอ้โฮ เฮ้ย โอ้พี่ว่ามันก็ผิดปกติแล้วแหละ
ฉัน
<chuckles> ดีแล้วแหละที่เลือกไปหาหมอ
เออ
ใช่เราไปหา
นะอืม
อ่า
หมอหมอคุณหมอก็คือจะอ่ะเขาก็จะจ่ายยารักษา
อ่า
ค่ะ
ทางวิธีทางการแพทย์แต่ว่าเราเนี่ยด้วยความเป็นพริตตี้บางทีงานยุ่งธุระยุ่งค่ะธุระยุ่งก็ไม่สามารถที่จะแบบไปหาได้ประจำ
อืม อา ค่ะ อ๋อไปตรงตามเวลาที่หมอนัด
ใช่
อ๋อ
ไม่ได้ใช่ไหมนี่ก็เป็นปัญหาอีกอย่างหนึ่ง
บางทีลืม
ใช่ใช
ลืมไปก็แบบไม่ได้ทานยาเอาละเป็นเหมือนเดิมอีกแล้วอาการที่
อืม่ อา อืม
เออ
หายก็แบบเป็นเหมือนเดิมปันก็แบบกลุ้มใจก็เครียดไม่รู้จะทำยังไง
อา อาแล้วปันมีวิธียังไง
เออ
คือต้องเรียกว่าบังเอิญมากๆเพราะว่าปันก็คือเหมือนกับเรามีปัญหาเราก็จะแบบ
อาค่ะ อืม
ระบายบางทีลง
อืม
เฟซบุ๊ก บ้างหรืออะไรบ้างอ่ะมีพี่ที่เขารู้จักสนิทกันก็แบบว่าแนะนำมาถามว่ามีปัญหาอย่างนี้ใช่ไหมเพราะว่า
อา ค่ะ อืม
เออ
เขาเนี่ยเคยประสบเคยเป็นมาก่อน
เออ
ค่ะ
ปันก็แบบใช่เครียดมากไม่รู้จะทำยังไงเลยอะไร
อืม
อืม
เงี้ยแต่ว่าพี่เขาก็แนะนำเป็นสมุนไพร
เออ
อ๋
อ่า
ใช่เป็นตัว
อ
Sun Clara นี่เอง
อ๋อ
อ๋อ ก็คือ Sun Clara ที่ที่ที่น้องปันปันทานก็คือจะเป็นในส่วนของรูปโฉมเก่า
อา
ใช่กล่องสีชมพู
นะคะ
รูปโฉม
เพราะว่าทาน
อ๋ออ๋อ
เก่า
เมื่อนานมาแล้วยังไม่ได้
ตัวนี้เปล่าตัวนี้เปล่า
อ่าก็คือกล่องนี้ตอนนี้ป่ะ
ใช่เลยค่ะกล่องนี้เลย
อ๋อ ก็คือรู้จักในนามของเพื่อนแนะนำมาอีกที
อ๋อ
ใช่เป็นรุ่นพี่
ว่าเป็น
อืม
ที่เราสนิท
ลองทาน Sun Clara ดูนะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่
ใช
อ่า
เป็น่รูปโฉมเก่าแล้ว
อ่า
ใช่
เป็นยังไงพอทานแล้วเป็นยังไงบ้าง
พอทานนะคะเริ่มรู้สึกเลยว่าอาการภายในของเราเนี่ยที่แบบว่า
อา
อืม
ประจำเดือนมาไม่ปกติเนี่ยก็รู้สึกได้ว่ามันเริ่มสมดุล
ค่ะ อื
เริ่มมา
เออ
ม
เป็นปกติเหมือนที่ผู้หญิงคนอื่นเขาแบบมากันเป็น
ค่ะ
เออ
ปกติ
อืม
นั้นโอ
ค่ะ
นี่เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่ใช่ไหม
้ย
อ๋อ
โฉมใหม่ที่เราทานถูกต้องไหมจ๊ะอา
ใช่ค่ะใช่ค่ะนี่ซีนข้างในคือจะเหมือนแบบเก่าเลยใช่
อานี่เลยเหมือนแบบเก่า
แล้วก็สิ่งที่รับรองได้ก็คือปันก็จากกล่องที่แล้วเราดูตาอย
อืม อา
เป็นหลักอ่ากล่องใหม่นี่ลองเทียบเลยค่ะซื้อกลับมาเทียบอยเลยค่ะปรากฏว่าเป็นเลขเดียวกันอ่ามันก็
ค่ะ อ๋
อ๋อ
เลยอุ่นใจว่าเออถูกแล้ว
อ
Sun Clara เดียวกันไม่ใช่โดน
โล่งอกเลยใช่ไหมเอ
เออ
หลอกอะไรอย่างนี้
เอออุ้ยจะดีนะถือว่าน้องปันปันนะคะเป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยนะคะออก
อ ค่ะ
ในการเลือกซื้ออะไรก็ตามคือเรากินอ่ะเราเป็นผู้บริโภคอ่ะเรามีสิทธิ์ที่จะต้องตรวจสอบ
อืม ใช่ อา
นะเพื่อประโยชน์สำหรับตัวคุณเองไม่เป็นโทษด้วย
แล้วเป็นไงเอางี้ดีกว่าเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ได้ทานกล่องนี้ลงไปอาการปวดประจำเดือนหรือว่ารู้สึกว่ามันมากะปริดกะปรอยหรือว่านานๆมาทีเนี่ยมันดีขึ้นไหม
เออ อืม
ก็จากอาการประจำเดือนนะคะก็หายหายเป็นปลิดทิ้งเพราะว่าตัวนี้นี่คือเหมือนเขา
อา ค่ะ
ปรับสมดุลภายในค่ะเรื่องฮอร์โมนอะไรอย่างนี้แล้วก็ยังมีส่วนที่ดีมากๆสำหรับผู้หญิงก็คือเรื่องผิวพรรณอะไร
อ๋อ ค่ะ อ่า ใช่
เอ
อย่างนี้แล้วก็
ไหม
อ
รูปร่างค่ะหน้าอกหน้าใจก็จะแบบว่ามัน
อื ม
เออ
มันมีขึ้นจริงๆนะพี่ค่ะ
อ๋อรู้สึกเอางี้ดีกว่า
น่าจะ
จริง
ให้กล้องจับมาใกล้ๆเลยดีกว่าจะขอนำเสนอเลยว่าน้องเนี่ยสวยแค่ไหนในส่วนของรูปร่างนะจ๊ะ
เดี๋ยว อ่ะ
ๆเดี๋ยว
อ่ะ
เฮ้ยแต่
เราไป
ผลพลอยได้เขาบอกว่าเนี่ยก่อนก่อนเจอกันเมื่อเช้าในห้องแต่งตัวเขาบอกว่าพี่เนี่ยหน้าอกหนูใหญ่จังเลยอ่ะหนูไม่รู้จะใส่ชุดไหนหนูว่าใส่ชุดนี้ได้ไหมอะไรอย่างงี้เออแรงปะเพิ่งเจอกันเมื่อเช้านะจ๊ะ
อ๋อ เออ เออจริงเหรอ
เออทีนี้น้องเขาบอกว่าเออเราบอกเฮ้ยทำไมทำไมถึงใหญ่ขนาดนี้ไปผ่ามาหรอเราก็ตกใจเออเขาบอกว่าเปล่าหรอกมันเป็นผลพลอยได้ผลข้างเคียงจากการรับประทานนี่เลย Sun Clara
เอ้ยตายละ เออเออ เออ เออ Sun Clara
ใช่ค่ะเพราะว่าเหมือนอย่างเราเวลาเราไปทำงานเนี่ยบางชุดที่มันต้องโชว์
เออ
เออ
ก็มีคนถามเหมือนกันว่าเสริมมาใช่ไหมหรือ
อืม เออ
โอ้ย
ทำไหม
เออ
เราก็บอกเปล่าเราคือเราทานอาหารที่มันมีประโยชน์เป็นพวกอาหารเสริมอย่างนี้เนี่ยแหละทาน
อ๋อ
Sun Clara เนี่ยแหละก็ได้แนะนำเพื่อนพิตตี้ไปเหมือนกันว่า
ค่ะ อ๋อ ก็ต้องเรียกว่าเป็นผลพลอย
ใช
ใช
ได้อ่
่
ได้ทั้ง
า
แต่
แบบผิวพรรณ
ใสมากเลยอ่ะ
เออใสใสมาก
เฮ้ยจริงนะ
คือใส่อย่างเดียวไม่พอนะให้น้องโชว์ดีกว่าไหมว่ารูปร่างสัดส่วนน้องเป็นยังไงบ้างหน้าท้องเนี่ย
เออ อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้
อ่าหน้าท้อง
ต้องบอกว่าแบนมาก
โอ้โห
แบนมากๆเลยนะจ๊ะ
เชอรี่เธอดูสิแล้วแบบว่า
นี่ อืมถึงบอกว่าอายเลยจริงๆอืม
อะไรนะอาการท้องป่องใช่ไหม
ใช
อ่าท้องป่องจากการมีประจำ
่ค่ะ
เริ่ม
เดือนหายไหม
ใช่ อันนี้หายค่ะ
หายไปเลยใช่ไหมโอ้โห
ต้องเรียกว่ามันเข้าที่ปรับสมดุลเข้าที่ใช่
อ่า แล้วทีนี้คนข้างเคียงเนี่ยเวลาเขาเห็นเรานี่เฮ้ยทำไมหน้าท้องแบนจังเลยไปทำอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยเขาทักบ้างปะ
เออ
เขาก็ทักค่ะ เขาก็รู้สึกว่ารูปร่างเราเนี่ยคืออย่างพี่ที่เป็น
อ่า
organize ที่ปัน
อืม
อ่า
ทำงานด้วย พี่เขาก็ยังพูดเลยว่าเออรูปร่างเราดูดีขึ้นนะไปทำอะไรเนี่ยลดน้ำหนักหรือเปล่าเอ๊ะแต่เธอดูอึมขึ้นทำไมทำไมเธอลดน้ำหนักแล้วเธออึมขึ้น
อ๋อ ค่ะ
เอ
นะอะไรอย่างงี้อ่า
อื ม
อ
ใช่ไหมคือไม่หรอกทำไมถึงถาม
เออเออใช่ใช่ใช่
ใช
อย่างนี้ถูกต้องเป็นคำถามที่ดีมากแต่นึกออกป่ะถ้าคนที่เขาลดน้ำหนักจริงๆอยากจะมีสรีระหรือสัดส่วนที่ดีจริงๆเนี่ยนะ
่
อ่า
ทิพย์ส่วนหนึ่งที่จะหายไปคือเป็นผู้หญิงที่กังวลก็คือในส่วนของ
หน้าอก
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 ใช
ใช่
ต้องลุต้องแบบเล็กลงอ่ะแต่อันนี้
่
เออ
ไม่ใช่นะจ๊ะผอมลงอย่างเดียว่ไม่พอแต่ส่วนอื่นก็ยังนูนต้องฟูขึ้นมาอีกนะ
ใช เออนะ
เออไม่ธรรมดาเลย
เออ
อ๋ออย่างน้องปันปานนี่ทานสองเม็ดใช่ไหม
คือเพราะว่ามีอาการที่รุนแรงใช่ค่ะ
เพราะปวดมากเออรุนแรงน้องก็
เออ
ก็เลย
เลยทานสองเม็ดเลย
ต้องรีบช่วยต้อง
โอ้โห
ก็อย่างนี้ก็ได้นี่ถ้าเกิดใครที่บอกว่าอุ๊ยอยากจะเห็นผลเร็วๆอยากจะดูซิว่า
อืม อ่า
ปันปันพูดเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นอาการปวดท้องประจำเดือนได้ในเรื่องของผิวพรรณหน้าอกฟูขึ้นใสขึ้นแบบนี้นะคะอยากจะรู้ว่าเอ๊ะมันจริงหรือเปล่าแล้วอาการที่ตกขาวใช่ไหม
ค่ะ อืม อ่า
ใช่
มันดีขึ้นขนาดนี้เนี่ยอยากจะรู้ว่าเอ้ยทานยังไงแบบไหนคุณทานไปเหมือนปันปันก่อนก็ได้แรกๆนะกล่อง
อืม ใช่ อ่า
ใช่ค่ะ
แรกนะคุณทานไปก่อนก็ได้สองแคปซูลก่อนนอน
อ่า
แล้วพอหลังจากนั้นเรารู้สึกว่าเฮ้ยอาการปวดท้องประจำ
มันโอเค
อ่ามันลดลง
เดือน ตกขาวลดลงคุณก็ค่อยๆปรับมาเป็น
อ่า ใช่
อย่าง
วัน
วันละหนึ่งเม็ด
ที่เชอรี่
ละเม็ดใช
หนึ่งแคปซูล่นะก็ทานวันละหนึ่งแคปซูลก็กำลังโอเคนะพูดถึงแต่อย่างคนที่อยากจะเห็นผลเร็วใช่ไหมก็อย่างน้องปันปันก็ได้ไม่ว่ากันนะจ๊ะ
เออ ใช่ ใช่ใช่ อืม อืม ตอนนี้มีเสียงเรียกร้องมาบอกว่าอยากจะให้น้องปันปันลุกขึ้นเดินโชว์
โชว์รูปร่างเอ
เออ
อเขาบอกว่าแต่ก่อนขาขาต้นขาเขาใหญ่นะเขาก็แลดูแบบกระชับลงด้วย
ใช่ หุยเชอรี่เธอดูเด็กสิตูดเป็นตูดนะ
เออ ถึงบอกว่ามาเจอเก๊วันนี้ฉันอยากทำรายการเลยแหละเอ
ว้า
อให้ฉันยอมแพ้อ่ะ
อ่ะกลับมานะคะเอาล่ะในวันนี้นะคะเราก็ได้รับสาระน่ารู้นะคะเรียกได้ว่าเต็มอิ่มจริงๆกับแขกรับเชิญของเราที่มาแบ่งปันความสวยความงามนะคะที่อยากจะมาบอกสิ่งดีๆที่เขาเนี่ยได้สัมผัสและได้ทานมาแล้วเขาสวยขึ้นจริงๆค่ะคุณผู้ชมใครสนใจสามารถโทรเข้าไปได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างหน้าจอเรียกได้ว่าวันนี้นะคะเราก็ได้รับสาระน่ารู้นะคะที่แขกรับเชิญของเราค่ะมาแบ่งปันความสวยความงามให้กับคุณผู้ชมไปแล้วนะคะเรียกได้ว่าเต็มอิ่มจริงๆเชอรี่วันนี้นะคะเราก็ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญของเรามากๆเลยนะคะกับน้องปันปันนะคะสวัสดีค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะแต่คุณผู้ชมหลายท่านตอนนี้ใจจดใจจ่อฉันหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วแหละแต่ฉันจะกดไปเบอร์ที่หน้าจอเนี่ยแต่ฉันอยากรู้จังเลยโปรโมชั่นมันจะฮอตร้อนแรงแค่ไหนหรอกับโฉมใหม่
อ่ะ เออ เออ <laughs> เออ เออ
Sun Clara ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโฉมใหม่ตัวนี้เนี่ย
อืม ค่ะ
ทิปจ๋าบอกไปเลยดีกว่าว่าราคาของเขาเป็นยังไงบ้างโปรโมชั่นวันนี้
ได้เลย นี่ โปรโมชั่นมาแบบสดๆร้อนๆค่ะคุณผู้ชมค่ะนะคะเขาบอกว่าหนึ่งกล่องเนี่ยมันมีสามสิบแคปซูลถูกไหมคะหนึ่งกล่องเนี่ยราคา
อ่า ค่ะ ใช่ถูกต้อง
หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทฟรีค่าจัดส่งด้วย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะหนึ่งกล่องใช่ไหมหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาท
ใช่
มูลค่าก็เบาอยู่นะก็แบบถ้าเทียบกับสรรพคุณของเขาในราคา
โอ้ถูกมากอ่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทถือว่าเบามากและที่สำคัญจัดส่งฟรีทั่วประเทศด้วย
อืม ใช่ ใช่แล้ว
ไม่พอหรอกแหมอยากจะสวยยาวนานเนี่ยซื้อกล่องเดียวมันไม่ได้
ก็กำลังจะบอกว่าโปรโมชั่นยังไม่พอเท่านั้นค่ะเชอรี่เขาบอกว่าพิเศษนะคะซื้อสามกล่องเนี่ยราคา
อ๋อ
สามพัน บาทตกกล่องละ หนึ่งพัน บาท
กล่องละพันเองเหรอ
ฟรีค่าจัดส่งค่ะ
ฟรีอีกแล้ว
ฟร
ฟรีจะจะฟรีไปถึงไหนเมื่อกี้เท่าไหร่นะกี่กล่องนะ
ี อืม สามกล่อง
สามกล่องกล่องละหนึ่งพันบาทใช่ไหมสามกล่องโอ้โหใครจะพอทั้งแม่ทั้งป้าทั้งพี่สาวอีกทั้งบ้าน
ถูกต้อง เอากินกันทั้งครอบครัวใช่ไหม
จะเอาแบบทั้งครอบครัวเลย
อ่ะครอบครัวนะคะต้องครอบคลุมแบบนี้ค่ะซื้อห้ากล่องนะคะคุณจะได้สิทธิพิเศษราคาสุดๆจริงๆ
อืม อ๋อ
สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองเหลือกล่องละเก้าร้อยบาท
อ๋อ เก้าร้อยบาทโอ้โหจะคุ้มไปไหนเนี่ย
เออ ฟรีค่าจะส่ง
อ่าฟรีค่าจะส่งเช่นเดียวกันนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเน้นย้ำอีกสักครั้งหนึ่งนะคุณผู้ชมค่ะโปรโมชั่นฮอตร้อนแรงมากๆเลยค่ะหนึ่งกล่องนะคะราคาเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทซื้อสามกล่องนะคะราคา สามพัน บาทส่วนใครที่บอกว่าอยากต้องการเยอะๆหน่อยก็จัดไปเลยห้ากล่องนะคะในราคาพิเศษมากๆ
สี่
สี่พันห้าร้อย
สี่พันห้า
บาทนะคะก็เฉลี่ยแล้วก็บอกว่าที่บอกเมื่อกี้ตกละกล่องละเก้าร้อยใช่ไหม
อืม เก้าร้อยบาทเออ
อ่าเพราะฉะนั้นแล้วใครที่สนใจนะคะรีบโทรมาเลยและที่สำคัญจะส่งฟรีทั่วประเทศไม่เห็นผลยินดีคืนเงินจ้า
เอ
เออ
อใครที่ทานไปแล้วนะโทรกลับมาบอก call center ของเราด้วยเราอยากจะติดตามผลของคุณที่คุณทานแล้วเป็นอย่างไร
อ่า ใช่ไหม เออหรือว่างี้ดีกว่าใครที่รู้สึกว่าลังเลไงฉันไม่ไม่กล้าไม่กล้าซื้ออ่ะเอ้ยจะจะเห็นผลจริงเหรอเอางี้ดีกว่าให้คุณผู้ชมโทรมาขอคำแนะนำขอคำปรึกษาจากเจ้าหน้าที่
อ่า ค่ะ เออเออ
call center ของเราก่อนได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะตามหมายเลขที่ขึ้นอยู่ด้านล่างหน้าจอนะคะเอาล่ะวันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วค่ะเชอรี่
อืม ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวกลับมาพบกับพวกเราสองคนได้นะคะในรายการ
อืม
Lady Wow ในวันและเวลาเดียวกันนี้วันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับทุกการติดตามลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
Lady ว้าว สวัสดีค่ะ
เราเนี่ยออก Sun Clara มาเนี่ย นะเราได้รับการจดทะเบียนเนี่ยจากอย.เมื่อปี สองห้า ห้าสอง และในปี สามห้าห้าสาม เนี่ยเราแต่งตั้งบริษัทสตาร์ซันชายเป็นคนจัดจำหน่าย Sun Clara ช่วงระยะเวลาที่เราออกมาในห้าห้าสองเรายังไม่ได้ให้ใครเป็นตัวแทนจำหน่าย จนกระทั่งปี สองห้าห้าสาม เราให้บริษัทสตาร์ซันชายเนี่ยเป็นตัวแทนจำหน่ายแล้วพอออกมาปุ๊บเนี่ยทำการตลาดปรากฏว่าของเนี่ยขายดีมากเป็นที่ตอบตอบรับจากผู้บริโภคเลยยืนยันว่าเป็นสินค้าที่ดีที่สุดที่เคยทานมาเพราะงั้นพอเริ่มพอมีสินค้าเนี่ยขายดีปุ๊บมันก็เริ่มมีการเลียนแบบทำปลอม ขึ้นมาในตลาดค่อนข้างจะเยอะเลยเราก็ได้ทำจดหมายไปเตือนทางตัวแทนว่ามันมีสินค้าปลอมในตลาดคุณต้องเป็นคนดำเนินจัดการนะเพราะมันไม่ใช่มันไม่ใช่หน้าที่ของเราเราผลิตอย่างเดียวตัวแทนจำหน่ายก็จะต้องเป็นคนปราบปรามพอกระทบมามากปุ๊บอย่างเงี้ยเราก็ได้ทำการเตือนตัวแทนจำหน่ายไปหลายครั้งละหลังจากนั้นเราก็เลยตัดสินใจ ยกเลิกตัวแทนเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาที่ผ่านมา เพื่อเพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภคเพราะตอนนี้ผู้บริโภคก็สับสนนะครับว่าอันไหนจริงอันไหนปลอมอันอันอันนี้เป็นกล่องดั้งเดิมนะครับกล่องดั้งเดิมซึ่งมีการเลียนแบบกันมากเลยในตลาดสังเกตดูตอนนี้ในตลาดจะเป็นกล่องนี้ทั้งหมดเลย
ถ้าถ้าว่าตอนนี้กล่องดั้งเดิมนี้ยกเลิกไปแล้ว
ยกเลิกยกเลิกเนื่องจากว่ามีการปลอมแปลงเยอะเราเลยคำนึงถึงความปลอดภัยผู้บริโภคเราลงทุนใหม่เปลี่ยนกล่องใหม่ซึ่งปลอมยากกว่าเดิม
พีเน่แม็กซิม คืออะไร
พีเน่แม็กซิมอาหารเสริมเพิ่มความมั่นใจสำหรับผู้ชายโดยเฉพาะ
แล้วพีเน่แม็กซิมดียังไง
จ้าตัวเอง
ตัวเองไหน
ครับ
ตัวเองไหน
ใหม่
ตัวเองไหนอะตัวเองไหนอะ
ยุ่งเลยวะ
เมื่อคืนน่ะ
คนนั่นแหละ ในวันที่มึงอะให้พีเน่แม็กซิม
เออ
โอ้เฮ้ย สุดยอด
เด็ดอะ
เด็ด พีเน่แม็กซิมเต็มแม็กไม่หมดแม็ก